ก่อนที่ทัวร์ของคนที่ชอบบูลลี่น้องแอนชิลีจะมาลงผมนะครับผมอยากให้ฟังคลิปนี้จนจบในมุมมองของผู้ชาย ปรากฏการณ์น้องแอนชิลีมันทำให้ผมได้ตกผลึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคำว่าความสวยอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นรูปธรรม แต่มันคือสิ่งที่เป็นทัศนะ มันคือมุมมองของคนแต่ละคน ที่จะตีความนิยามของคำคำนี้ในแบบที่ตัวเองรู้สึก ปรากฏการณ์น้องแอนชิลีมันจึงทำให้ผมรู้สึกว่าค่านิยมความสวยของผู้หญิงที่ต้องผอมต้องหุ่นดี ต้องเป๊ะ เหมือนที่พิมพ์นิยมในอดีตและปัจจุบันตีตราว่านี่คือความสวยเท่านั้น จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป เพราะมันยังมีองค์ประกอบอีกมากมาย และมันยังมีสิ่งอื่นที่มันลึกกว่านั้น นั่นคือความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นคุณไม่ต้องสวยแบบพิมพ์นิยมเสมอไป เราไม่ต้องมานั่งเขินอายว่าเฮ้ยเราอ้วนไป เดี๋ยวเราต้องลดแล้ว ฉันยังไม่ดีพอ แต่คุณแค่สวยในแบบที่คุณเป็น และภูมิใจในสิ่งที่เป็นคุณ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งงดงามและโดดเด่นขึ้นมาได้ ในทัศนะของคนอีกหลายล้านคน สุดท้ายผมว่าพวกเราต้องขอบคุณน้องแอนชิลีที่พยายามทำลายกำแพงนี้ ซึ่งแอนชิลีไม่ได้พยายามทำลายกำแพงนี้เพื่อตัวเอง แต่กำลังทำลายกำแพงนี้เพื่อผู้หญิงทุกคนและผู้ชายบางคนด้วย แม้วันนี้น้องจะไม่ได้รางวัล Miss Universe แต่สิ่งที่น้องทำแรงกระเพื่อมที่น้องได้สร้าง และทัศนคติที่เปลี่ยนไปของผู้คนที่น้องได้ทิ้งไว้สำหรับผมมันยิ่งใหญ่กว่ามงกุฎยิ่งใหญ่กว่าถ้วยรางวัล แน่นอนครับไม่นานรางวัลคนก็ลืม แต่ทัศนะที่เปลี่ยนไปของผู้คน ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นที่เธอทิ้งไว้ให้กับผู้หญิงหลายๆคน สิ่งเหล่านี้ล้วนคือความงดงามที่เกิดขึ้น และมันคือสิ่งที่จะอยู่กับผู้คน และพวกเราตลอดไป